สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะสำหรับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับที่ออก 56 นะฮะก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้สูตรนี้นะครับเดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับเราย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะใครชอบซื้อไว้ติดไว้นะคำถ้าไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็ขอให้เข้าเหมือนในนะครับสูตร 72 แล้วกันนะฮะสูตร 72 ก็เข้าไปนะครับในที่ใน 5 นะเด่น 5 เด่น 6 นะก็เจาะ 5 6 6 5 โดยเฉพาะเน้นๆ 6 นะครับเนาะเนี่ย 6 ก็มาหลักหน่วยเนาะที่ผมบอกไว้นะฮะก็ยินดีด้วยหลายท่านก็โชคดีกับในนะครับเลขที่ออก 72นะฮะก็ 72 ถัดไปก็เดี๋ยวนำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูนะครับในที่ในสูตร 56 นะหวยลาวที่ออก 56 นะฮะจะใช้ในที่ลาวออกเฉพาะบนแล้วกันนะครับเนาะอ่ะล่าสุดนี้ก็ออกไปนะฮะในที่ใน300นะครับ072 ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน7นะฮะ0750นะครับแล้วก็56นะครับเนาะอ่ะก่อนหน้านี้นะฮะก็มีออก 56 บนอยู่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน09 096 478นะครับถัดมาเป็น2 0 4 8 5 6นะฮะถัดมาก็จะเป็นในที่ใน7 8 1 8นะครับ5 7 5เนี่ยออก 56 แล้วก็มาออกนะครับในที่ใน57นะครับเนาะช่วงล่าสุดก็จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะถัดมา56 บนนะฮะใช้แต่ 56 บนแล้วกันนะครับ40นะฮะ40 79 22 ถัดมาเป็น2 1 1 5 5 6นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ใน7 2 7 5นะครับ7 5 6 8 9 5นะครับเนาะอ่ะนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ออก 56 เหมือนกันนะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับนี่มี 5 บนหรือเปล่า 8 ล่างเนี่ยเนาะเท่าที่ดูแบบนี้เนี่ยครับอ่ะช่วงก่อนหน้านี้ไปอีกนะครับก็จะเป็นเนาะในที่ใน 8 4 8 4 5 9 7 6นะครับถัดมาเป็น 5 8 9 2 5 6นะฮะถัดมาก็จะเป็นที่ใน4 1 2 4 3 3นะครับนะมารอบนี้ก็ไม่มี5ไม่มี8เลยนะครับอ่ะไปดูอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะช่วงสุดท้ายที่ออก56นะครับก็จะเป็นที่1 1 1 1 4ตัวแล้วก็6 0นะครับถัดมาเป็น7 7 7 4 2นะครับแล้วก็จะเป็นที่ใน5 6แล้วก็ถัดมาเป็น6 2 2 0 9 9นะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่ใน56นะครับเนาะอ่ะก็เนี่ยแหละนะครับก็จะเป็นใน56นะครับที่ออกบนนะครับในที่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ56บนอย่างเดียวนะครับถัดมานะครับก็เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะครับก็เลขที่ออก56เนี่ยจะนำตัวนี้นะครับไปจับนะครับไปเป็นในที่ในเลขเด่นก็คือนำ2ตัวนี้นะครับจับบวกกันนะครับ จับบวกกัน2ตัวจับบวกกัน แล้วก็ลดแต้มนะครับก็คือนำตรงนี้จับบวกกันในหลัก10นี่อันนี้ก็7 7บวกกับ5นะครับเป็น12ลดแต้มไป1นี่ก็มา1เอาหลัก10ก่อนหน้านะครับ นี่2บวกกับ5นะครับก็จะเป็นในที่7ลดแต้มไปเป็น6นี่ก็มา6นี่นะครับ หลัก10นะฮะ7บวกกับ5เป็น12นะ2ลดแต้มไปก็เป็น1นี่เหมือนกันเลยนะครับเนาะ2กับ1นี่ก็มานะครับมา2มาล่างเหมือนกันเลยนะครับนี่มาในหลัก10 10ล่าง10ล่างเด่น2ตัวนี้นะครับในช่วงนี้อ่ะหลัก10นะฮะ6บวกกันกับ5เป็น11ลดแต้มไปเป็น0นะครับอ่ะอันนี้มาหลักหน่วยนะครับก็ถือว่ายังมาในที่ในล่างนะครับเนาะสูตรนี้เน้น ล่างแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในงวดนี้เนาะสำหรับในนะครับเลขที่ออก56นะก็ขอให้นะครับมีขอให้มาล่างแล้วกันนะครับเนาะอ่ะล่าสุดก็แสดงว่าต้อง7บวกกับ5เป็น12ลดแต้มเป็น1เนี่ย เหมือนกันนะครับเนี่ย1 2มา2 1 2มา1เนี่ยก็ปาดเป็นลูกเลขคู่4ก็เป็นเลขคู่นะหรือว่า1กับ2เนี่ยจะจับกันกับในเลขคู่นะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็นะครับ นำในหลักร้อยนะครับนำในหลักร้อยเนี่ยไปเพิ่มแต้ม หลักร้อยในแต่ละงวดนะครับของเลขที่ออก56ล่าสุดก็ต้องเป็น0นะครับ0นำไปเพิ่มแต้ม0 1 2 3เนี่ยแหละเพิ่มไปให้ได้4ตัวเด่น ก็จะนำ2ชุดนี้มาจับคู่กันนะครับลองดูว่า ช่วงนี้นะครับจะเข้าไหมนะ8เนาะ8เพิ่มแต้มเป็น8 9 0 1นะผลออก18ล่าง นี่1 8นี่นะครับ เนี่ยล่างนะครับเน้นล่างเนาะ อันนี้เหมือนกันนะครับ6กับ7ได้แล้วในตัวเด่น2ตัวนะฮะต่อไปก็นำหลักร้อยนะครับหลักร้อยเพิ่มแต้มนี่หลักร้อยงวดที่ออก5 6ก็เป็น5นะครับ5 6 7 8นะครับผลออก6 8นี่6นี่8แล้วก็มาล่างอีกเหมือนเดิม ช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็นำหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือ2ก็เป็นในที่2 3 4 5นะครับผลออก2 4ก็2 2 2 4แล้วก็ในช่วงนี้นะครับนำหลักร้อยหลักร้อยก็คือ2นะครับก็จะเป็นที่2 3 4 5ผลออก2 0นะครับนี่0นี่2มาล่าง ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับในชุดนี้เน้นล่างแล้วกันนะครับเท่าที่ดูแล้ว1กับ2 1กับ2 2มาหลัก10 1มาหลัก10นะครับรอบนี้สลับกันหรือเปล่ามา2มา1รอบนี้อาจจะเป็น2หรือเปล่านะครับในชุดเน้น2นะครับ2 0 2 1 2 2แล้วก็2 3อันนี้อาจเป็นตัวรองแล้วกันนะครับ1ก็จะเป็น1 0 1 1 1 2แล้วก็1 3นะครับ ล่าง ในวันที่8นะครับ ลาวพัฒนานะฮะเนาะใครทุนน้อยก็อาจจะเน้นไปนะครับในชุดเด่น2ก็ได้อย่าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีในตรงนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะ2จะมาไหมจะมีอีกหรือเปล่านะครับก็มันก็ไม่แน่นะครับเนาะซึ่งก็มีโอกาสนะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับในตำแหน่ง ตรงนี้มาไม่เหมือนครั้งก่อนตรงตัวท้าย6 8 9 2 4 2ในตรงนี้ก็ใน2ตัวบนนี่ก็มาเลขเด่นก็มีนะครับเนาะเนี่ย2ตัวบน2ตัวล่างเนี่ย จะมาเลขเด่น4 2มา4เนี่ยออก4 2เหมือนกัน9 2มีเด่น9นะครับ2ตัวล่างเนาะ1 5มา5มา1แสดงว่าล่าสุดเนี่ย4กับ8นะครับเด่นด้วย เด่น4เด่น8นะครับหรือนำมาจับ3ตัวนะครับก็ได้เนาะอันนี้จะมาล่างเนาะ ตามสูตรแล้วอันนี้จะมาบนนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะสำหรับในหวยลาวนะครับหวยลาว5 6นะครับเน้นล่างแล้วกันแล้วก็ขอให้โชคดีถูกเหมือนในสูตรนะครับสูตร72แล้วกันนะสูตร72นี้ก็เข้าไปในที่ใน6556นะแต่5ก็ยังมาในหลัก10อยู่เนาะก็เกือบเข้าบนล่างแล้วนะครับอันนี้5 5 1เนาะออกมา50นะครับเนาะเนี่ยเด่น5เด่น6นะเดี๋ยวรอ70 72นะครับออกเดี๋ยวใช้ในสูตรนี้กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ